โอ้ยตอนนี้ไฟลุกโชนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอแค่ไก่เราสุกนะคะ ไก่ย่างแล้วก็ไก่สุก ไก่อุ๊บของเรา
ไม่อยากแข่งละ
ใบตองมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอะ
พอแล้ว
ซิว่าสุกไหม โอ้เดือดแล้ว
ไม่อะเนาะ
<laughs>
เอาไปไหน
คนกัน
อ๋อ
หอมค่ะ
ใกล้ๆอีกอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยมากนะ
<laughs>
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
ใส่อะไรอ่ะ
ถอดเสื้อออกเลยตัวนั้นเนี่ยไม่ถอดเสื้อออกเดี๋ยวมันหนาวตายละ
แม่อันนี้แค่เหรอฮะ อันนี้เหรอ
เออขนาดนั้นแหละ
เดี๋ยวเราก็ไปหา
ต้องไปวายโบที่ ข้างบนนู่นน่ะที่สูง
อ๋อ
ไป
ถ้าสมมติว่าในป่าต้องให้ ขอให้คลิปนี้ปังๆ ดังๆ หมื่นวิวแสนวิวนะคะสาธุ ขอให้ถ่ายลุล่วงไปด้วยได้ดีนะคะ
หมอเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้จับไก่สองตัวได้นะ
นะคะเราก็นั่งกินกันตรงนี้
ครับกินเลยนะ
น้ำเป็นไงบ้าง อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อืม ใช่ อร่อย เอามันหอมอะเนาะ ข้าวก็แบบธรรมชาติมาก พี่ดาอร่อยไหมคะ กินด้วยมือ
ให้มูมูกินเลยลูกให้พี่มูมูกินเลย
ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
เออแล้วนี่
มันเดือดแล้วนะ ปิดเลยเหรอคะ โอเค อ๋อ ปิดอย่างนี้
ประมาณช่วงบ่ายๆ
เดี๋ยวสุดแล้ว ฮะ เต้นนะ
โอ้ยตอนนี้ไฟลุกโชนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอแค่ไก่เราสุกนะคะ ไก่ย่างแล้วก็ไก่สุก ไก่อุ๊บของเรา ใบตองมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วอะ มันดูข้างใน ซิว่าสุกไหม โอ้เดือดแล้ว
ไม่อะเนาะ
<laughs>
เอาไปไหน
คนกัน
อ๋อ
หอม
เอาเพชร
ไม่สุกเลย
บอสดำคืนอ่ะ
ยังไม่สุกเลย โอ้ควัน <laughs> อีกนานไหมคะนะ ประมาณ อ๋อ ต้องร้อยน้ำมันแห้ง
ไปดินใช่ไหม
ค่ะ
มามัน แป๊บนึงขอหายใจให้คุณก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวจะกินชนกัน
ตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ
นี่นะ
ไม่ใช่ว่าจะกินแล้วกินกันเดียว
พลังทำลายล้าง
หอม
อุ้ยเพื่อนเนี่ย
หอมมาก หอมค่ะ
อีกอ่ะใกล้ๆอีกอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยมากนะ
<laughs>
อร่อยเหรอ
อร่อยมากค่ะ
ใส่อะไรอ่ะ
ถอดเสื้อออกเลยตัวนั้นเนี่ยไม่ถอดเสื้อออกเดี๋ยวมันหนาวตายละ
มาสุกแล้ว
ใส่แต่กินกัน
สุกแล้ว โอ้โหควันขึ้นนะหิวยัง
หิวแล้ว
หอมมากเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันตรงนี้นะคะ
ต้องเอาขยะกลับไปให้เขาด้วยนะ
นี่ละตัก ถ้าจะเอาที่ซื้อใบจานใบไม้มาเสียดายมากเลยให้เอามา
แล้วซอยต้นหัวผักชีใส่ข้าวบนอีกเนี่ย
น่ากินมากเลยอ่ะนะหิวยัง
กินแข่งกัน
น่ากินน่ากิน
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตรงนี้กันค่ะเจ็บนิ้วมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวกินให้เสร็จแล้วอย่าลงไปข้างล่างใช่ไหม
อ่ะใส่ต้นหอมผักชีค่ะ
ถ้าไม่ทันก็ไม่ไปแล้วอ่ะ
ขั้นตอนต่อไป
ใกล้กันหน่อยก็นี้ ใกล้กันหน่อยก็นี้
นี่คือที่พีทกับพี่ๆนะคะมาทำกับข้าวกินคือข้างบนนู่นนะคะแล้วก็เดินมาข้างล่างอ่ะสวยมากเป็นน้ำตกแบบนี้เลย จริงๆน้ำตกที่มันเป็นแบบธรรมชาติในป่าแบบนี้คือมันจะแบบสวยแบบ location มันจะสวยแบบนี้นะคะพี่ๆมันจะคล้ายๆสถานที่ท่องเที่ยวแบบคล้ายๆสถานที่ท่องเที่ยวในป่าเลยเนี่ยพี่เห็นข้างล่างแล้วคือมันสวยมาก เนี่ยค่ะ สวยจริงๆคือมานั่งถ่ายรูปอะไรตรงนี้ก็สวยนะคะ ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวย ถ้ามาแบบว่ามานั่งปิกนิกอะไรก็ได้นะคะคือมันไม่ได้เข้ามาลึกนะคะก็เดินเข้ามานิดหน่อย แต่ที่เนี่ยก็คือมันใกล้สวนพี่ดา พี่ก็เลยพากันมาทำกับข้าวที่นี่นะคะเพราะว่าทุกครั้งที่พี่ดาเนี่ยปลูกข้าวโพดนะคะก็จะมาทำกับข้าวกินที่ต้นริมน้ำแห่งนี้นะคะ ก็แอบคล้ายๆป่านิดนึง เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปกินข้าวกับพี่ๆนะคะเพราะว่าไก่อบของเราสุกแล้วถ้าอะไรที่มันกินในป่ามันอร่อยอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินกับข้าวกันนี่ตรงนี้ก็สวยนะคะ ตรงนี้ก็สวย แบบนี้เลย อ่ะคุณนาตามละ
ปลาฉลาม
เรามากินข้าวในป่านะคะเราก็ต้องให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะให้เจ้าป่าเจ้าเขาค่ะมันเป็นธรรมเนียมนะคะมันเป็น
ปลาฉลามชนเจ็ตสกี ฉลามงับเจ็ตสกีสองอัน
ความเชื่อวิถีของคนกะเหรี่ยงนะคะที่อื่นเขาคงเป็นนี้ถ้าเขาไปในป่า
วิถี
มันต้องขนาดไหนคะพ่อ
สกีนี่ลอยเลย
ประมาณนี้
งับคุณเนี่ย
พ่อ
งับเจ็ตสกีไปด้วย ดูดิ เจ็ตสกีลอยอะครับ
แม่อันนี้พี่เหรอฮะอันนี้เหรอ
เออขนาดแหละ
ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปหา
ต้องไปไหว้โบที่ ข้างบนนู่นที่สูง
อ๋อ
ไป
แล้ว
โบก็หิวน่ะ
เจ้าไหน ค่ะก็เราเอามาให้ที่ตันต้นริมน้ำนะคะเพราะว่าเราก็กินกันข้างล่างริมน้ำนะคะก็ให้เจ้าป่าเจ้าเขาก็ก่อนที่เราจะกินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคลิปเลยนะถ้าสมมติว่าในป่าเราต้องให้ ขอให้คลิปนี้ปังๆดังๆหมื่นวิวแสนวิวนะคะสาธุ ขอให้ถ่ายรูปล่วงไปด้วยได้ดีนะคะ
เดี๋ยวเย็นนี้จับไก่สองตัวได้นะ
นะคะเราก็นั่งกินกันตรงนี้
ครับกินเลยนะ
น้ำเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อืมใช่อร่อย เอามันหอมอะเนาะข้าวก็แบบธรรมชาติมาก
ไหนเอาไก่นะขึ้นเอาไก่ย่างให้มันเอานี่กินได้เปียกคนนี้
พี่ดาอร่อยไหมคะ
ให้มันกินได้เลย
<laughs> กินด้วยมือ
ให้มูมูกินเลยลูกให้พี่มูมูกินเลย
ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ
เออแล้ว
ประมาณ4-5 แผ่นนะมาต่อกันแบบทำโต๊ะอ่ะ
ซอยเหรอ แล้วตะกี้เข้าไปซอยตอนนี้ยังไม่มีอารมณ์
ตอนนี้เราก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วกำลังจะกลับนะคะไปเดินไปตามทางนะคะ อร่อยไหมคะคุณน้า
อร่อยมาก
อร่อยเนาะถ้ากินในป่านี่อร่อยทุกอย่างค่ะ ไป
แต่ก็กินได้แค่2 ชิ้น
<laughs> พี่ได้กินชิ้นเดียว <laughs> โอ้ย
พูดทางไหนวะทางนี้เหรอ
ทางนี้แหละถูกแล้วเพราะรถเราอยู่ทางนี้ ไปทางนี้นะคะ เนี่ยไม่ไกลลงมานิดเดียว คุณน้าโคตรสวยเลยวันเนี้ย
ใช่เหรอเนี่ยจะซื้อที่นี่
<laughs> ตอนนี้นะคะพีทแล้วก็พี่ๆน้าๆนะคะญาติๆทุกคนที่มาทำสวนข้าวโพดนะคะ ก็มาทำกับข้าวกินในป่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ ทางทุลักทุเลนิดนึงแต่ว่าสนุกนะคะ เพราะว่ามันเป็นการร่วมกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ กับคนในครอบครัวมากินด้วยกันในป่าเนี่ยอร่อยมาก คือมาหลายครั้งแล้วนะคะ ที่กินในป่าเนี่ยพอกินทีไรมันก็อร่อยทุกทีเพราะว่ามันเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งรู้สึกว่ามีความสุขมาก ก็พี่ก็พามาสนุกดีนะคะนานๆทีพี่จะทำสวนแล้วก็พากันมากินแบบนี้ค่ะ คือมันสนุกดีคือ แบบว่ามันได้รู้วิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงด้วยนะคะ ว่าเขาทำกินอะไรกันยังไง คือกะเหรี่ยงแดงก็กินแบบนี้แหละเนาะค่ะกะเหรี่ยงขาวกะเหรี่ยงแดงทุกคนนะคะ ที่อยู่เป็นคนที่อยู่บนดอยนะคะเขาก็จะกินกันแบบนี้คือกินตามริมน้ำเนี่ยกินแบบง่ายๆนะคะแล้วก็อร่อยด้วยไอ้รถพี่ชายนะคะนี่พี่ชายนะคะโปรโมทน้องสาวสุดฤทธิ์นะคะ ติดโลโก้ลูกพีช Channel เลยค่ะโปรโมทน้องสาวสุดฤทธิ์แล้วค่ะรถพี่ก็ติดนะคะพี่ไล่ติดทุกที่นะคะรถเป็นรถญาติพี่น้องนะพี่เอาสติกเกอร์ติดทุกคนเลย ไม่มีใครไม่พลาดมีรถน้านะคะ เดี๋ยวถ้าก่อนน้ากลับเดี๋ยวพี่จะแอบเอาติดสักอันหนึ่งนะ <laughs> โปรโมทตัวเองเป็นในตัวนะคะค่ะไงวันนี้นะคะ คลิปการทำกินในป่าวันนี้พี่ก็จะขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ไปนานๆวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ